สวัสดีครับช่อง YouTube ริโชคนะครับผมอยู่ในตลาดปฐมมงคล วันนี้วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ ในนี้ก็จะมีขายอาหารหลายอย่างนะครับ ช่อง YouTube ริโชคพามาดูร้านคุณป้าคนหนึ่งนะครับ สวัสดีครับคุณป้าป้าชื่ออะไรครับผม
สวรรค์
ฮะ
สวรรค์
ชื่อสวรรค์ ตรงข้ามกับนรก <laughs> ป้าขายปลาอร่อยมากคือพี่สาวผมกับผมก็ชอบกินเนี่ย ที่นี่จังหวัดนครปฐมนะ
จ้ะ
ในตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมือง ครับแล้วป้าเป็นคนที่ไหน
ผมดั้งเดิมอยู่จังหวัดนครสวรรค์
คนนครสวรรค์ แล้วก็ชื่อสวรรค์ อ๋อแม่พ่อแม่เลยชื่อตั้งชื่อสวรรค์ ครับ แล้วไม่ทราบว่า อ่ามาขายมาอยู่นครปฐมกี่ปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปี
เดี๋ยวให้ป้าพูดดังๆนิดนึงนะเสียงมันดัง
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปีแล้ว ขายอะไรบ้างนะครับ
ขายปลาทอดปลานิลปลา ตะเพียนปลาซิว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ มาหลายอย่าง
อยากอยากจะรู้เดี๋ยวจะถามเรื่องราคาคุณป้าเขานิดนึงนะครับ วันนี้นี่ปลาอะไรแพงสุดในนี้ ป้าแนะนำหน่อย
อ๋อไม่มีแพงมีมีแพงสุดอยู่เนี้ยคู่เนี้ยคู่ละห้าสิบนอกนั้นก็สาม
ห้าสิบบาทเนี่ยแพงสุดนะ
จ้ะ
และอันนี้ปลาอะไรนะ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนพวกนี้คือทอดน้ำมันอย่างนี้หมดเลย
จ้ะ
แล้วขายดีที่สุดคืออะไรครับ
ปลานิล
ปลานิล
ปลานิลเนี่ย
มีแบบว่าเป็นตัว
เป็นตัวเป็นเนื้อล้วนๆ
แล้วก็ที่หั่นแล้วตัดแล้ว
เนื้อล้วน
แถมกระดูกฟรีใช่ไหม
ๆฮะ
แถมกระดูกปลาฟรี
ไม่มีกระดูกเลยของเราไม่มีกระดูกเลยเรากระดูกออกหมด
อ๋ออันนี้คือไม่มีกระดูกแล้วนะ
อ่า
อยากได้กระดูกตัวนี้นะ
นี่นี่มีกระดูกนี่ไม่มีกระดูกเลย
<laughs> อย่างนี้อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
นี่ถ้าขายตัวเดียวก็สามสิบสองตัวห้า
สามสิบสองตัวห้าสิบแล้วอย่างนี้
สามสิบ
สามสิบ
สิบ
อันนี้ก็สามสิบ
สามสิบ
อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรนะ
ปลาสีแก้ว
ปลาซิวแก้วครับ และอันนี้
นั่นเรียกปลานิลแต่มันยังมีก้าง
อ๋ออยากได้กระดูกอันนี้ บางคนคือทอดกรอบแล้วกินเข้าไปเลย
ใช่ใช่
ได้แคลเซียมนะ
ใช่
อ่าคือแล้วแล้วอย่างนี้ก็สามสิบเหมือนกัน
สามสิบ
ครับ แล้วระหว่างมีก้างอันนี้ไม่มีก้างอันนี้มีก้างอันไหนขายดีกว่ากันครับ
ไอ้ที่ไม่มีก้างขายดีกว่า
คนจะชอบกิน ว่าเขากลัวไปติดคอ อืมเดี๋ยวยุ่งแล้วร้านป้านี่ขายทุกวันอะไรเอ่ย
ที่นี่ขายสองวันวันจันทร์กับวันศุกร์
ครับ กี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่บ่ายสองโมงถึงสามทุ่ม
บ่ายสองโมงถึงสามทุ่ม ป้ามีเบอร์โทรมีไลน์ไหมบอกดังๆเลยอ่ะ
มีเบอร์แต่ว่าไลน์เล่นแล้วเขาไม่เป็น
อ่ะบอกบอกบอกเบอร์โทรเผื่อคนดูช่องผมใช่ไหม
จ้ะ
มาจากต่างจังหวัดจะมาแวะตรงนี้นะ จะได้แบบป้าขายไหมแต่เดี๋ยวบอกก่อนว่า ผมยกนิ้วให้ป้าเลยนะอร่อยมากเลยนะเนี่ยเนี่ยผมมากินประจำนะเนี่ยปลาปลาอะไรนะปลานิล
ปลานิลแดดเดียว
ปลานิลแดดเดียว ถ้าเกิดบางคนอยากได้มากกว่าหนึ่งแดดได้ไหม <laughs> ไปตากเอง
ของเราสองแดดไม่ได้
เพราะว่า
แต่แดดเดียว
แดดเดียวพอ
ได้แดดเดียว
แล้วความสะอาดมีแมลงวันตอมมีอะไรไหมหรือว่ามีปิดบังไว้อย่างดี
มันก็มีที่บังที่อะไรอย่างนี้ไม่มีตอมมากเป็นธรรมดานิดหน่อยแต่ที่เนี่ยไม่มีเลย
ไม่ตอมมากมีที่บัง ผมเคยดูบางรายการนะ ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้คุณป้าเขาฟังนิดหนึ่งว่าเคยเคยดูบางรายการเขาจะแบบว่าเป็นทำเป็นมุ้งเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นเป็นกระชอมใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อ่าแล้วก็
ของเราไม่มีหรอกเพราะเราตากแป๊บเดียว
ตากแป๊บเดียว
ตากแค่ยี่สิบนาทีเราเสร็จแล้ว
ครับแต่ว่าพอมันลงกระทะ
มันก็สุกแล้ว
มันก็อร่อย มันก็อยู่ในปาก <laughs> ใช่เปล่า
ใช่
<laughs> อ่ะป้าบอกเบอร์โทรแล้วบอกเบอร์โทร
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หกสามสี่
หกสามสี่
เก้าสี่เก้าสอง
เก้าสี่เก้าสอง ศูนย์เก้าเก้า หกสามสี่ เก้าสี่เก้าสอง ชื่อว่าป้าสวรรค์ ขายปลาอร่อยสุดๆปลาแดดเดียวนะครับ ถ้าอยากได้มากกว่าหนึ่งแดดไปตากเพิ่มเองนะครับ <laughs> แล้วตลาดนี้เขาเรียกว่าตลาดอะไร
ตลาดปฐมมงคล
ปฐมมงคล อ่าเปิดกันทุกวันเลย
ที่นี่เขาเปิดทุกวันเลยแต่วันธรรมดาก็เปิดแต่จะมีนัดมีเป็นวันนัดจะสองวันวันศุกร์กับวันจันทร์
อ๋อร้านจะเยอะ
อ่าใช่ร้านจะเยอะนอกนั้นก็จะ
จะมีจากที่ผมยืนอยู่ข้างถนนเนี่ยนะตรงข้ามอีซูซูนะ ตั้งเซียฮวนนครปฐมเนี่ยอันนี้เรียกว่าซอยหนึ่ง ก็คือเดินเข้าไปส่องซ้ายขวาไปจนสุดนี่แค่ไหน
มีสุดแค่นี้แหละ
อ๋อสุดแค่นี้ไม่ไกลมาก
ไม่จะไม่ไกลอ่ะ
ครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกบอกเป็นเผื่อใครมาเที่ยวแถวนี้นะตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดปฐมมงคลใช่ไหมป้า
หน้าธนาคารกสิกรเลย
หน้าธนาคารกสิกรตลาดปฐมมงคลแล้วก็ด้านตรงนี้ก็เป็นตลาดผลไม้
ใช่ไม้ฝั่งโน้น
นะครับ แล้วคือถ้าเกิด มาจากกรุงเทพเนี่ยไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าแยกอะไร
แยกคุณพุ่มเอง
แยกทุ่งพระเมรุน่ะนะเลี้ยวขวาเข้ามาได้เลยนะ เลี้ยวขวาเข้ามาเลยแล้วก็มาเนี่ยไม่กี่ร้อยเมตรอะประมาณสักสามร้อยเมตรได้เนาะ ก็จะเจอเนี่ยเขาเอานี่อันนี้คืออะไร Oppo นะจะมีศูนย์ Oppo อยู่นะ แล้วก็เห็นตรงนั้นแวบๆจะมีร้านอะไรนะเจ๊อะไรนะเจ๊แขกหรือเจ๊อะไรนะ
แขก
ชื่อเจ๊แขกที่ดังๆอ่ะ ขายขนมครกนะ ครับ เรียกคนรอกันเต็มเลยเนี่ยยังไม่ได้ไปดู แล้วก็ถ้าด้านนี้ก็จะมีเซเว่นบ้างมี ซี เจ ถ้าตรงไปตรงนี้ประมาณอีกสักร้อยกว่าเมตรเนี่ยเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะไปองค์พระปฐมเจดีย์ นะครับหมายถึงว่าตรงตามถนนเนี่ยนะองค์พระปฐมเจดีย์อยู่ใกล้ๆไปประมาณสักสามสี่ร้อยเมตรแค่นั้นไม่ไกล เนี่ยลูกค้ามากันเยอะเลยนะ
เนี่ยตัวละห้าสิบค่ะเนี่ยห้าสิบสองตัวนะตัวใหญ่ นี่สามสิบ
แล้วลูกค้าประจำป้าเยอะไหมครับ
ก็เยอะเหมือนกันเลย
เยอะเหมือนกัน
ก็ขายอยู่ตรงนี้สามสิบปีแล้ว
โอ้เหรอครับโอ้ป้าเขาขายมาสามสิบปีแล้วนะ ลูกค้าเก่าๆยังอยู่กันครบไหมครับ
ก็ยังอยู่มั่งไม่อยู่มั่ง
ครับผม ที่กินตั้งแต่สามสิบปีก่อนจนปัจจุบันก็มี ลูกค้าเก่าตั้งแต่ต้นจนปัจจุบันนี้ป้าบอกก็ยังมีนะ
ตั้งแต่ตัวเล็กจนถึงนี้เป็นหนุ่มเป็นมีผัวมีเมียกันก็มี
อ๋อมาซื้อตั้งแต่เด็กๆเลยนะแล้วอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
แล้วอยู่ตรงนี้แหละ
เมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นอย่างนี้
เมื่อก่อนมันไม่เป็นเมื่อก่อนมันจะขายอยู่ทางบนนู้น
อะไรนะเมื่อก่อนทำไมนะ
ก่อนนี่จะจัดอยู่ทางบนนู้น
อ๋ออยู่ทางนู้นแล้วเขาก็ให้มาอยู่ตรงนี้ การเนี่ยนะครับใครมาเที่ยวนครปฐมนะผมให้ดูบริเวณรอบๆนิดนึง ก็มาได้ ขอบคุณป้านะครับ เดี๋ยวผมกลับมาเอานะเอาเอาหกสิบใช่ไหมโอเคเดี๋ยวมา เดี๋ยวเดี๋ยวพาไหนๆก็ถ่ายจากตรงป้าแล้ว พาคนไปเดินเที่ยวสักหน่อยนะครับเดี๋ยวย้อนกลับมานะครับ มีโครงการเราชนะแล้วร้านป้าโครงการเราชนะอะไรเข้าด้วยไหมหรือไม่ เราชนะไม่เข้า
ป้าไม่ได้ทำ
อ๋อป้าใช้ไม่เป็น
ใช้ไม่เป็น
เลยเรา
ไม่ค่อยเป็น
เลยเป็นเราแพ้ไปเลย
ใช่
<laughs> ขำๆนะป้าผมก็สนุกสนานนะครับให้คนดูไม่เครียดนะ อ่ะป้ามีอะไรจะบอกท่านผู้ชมเชิญ
ไม่รู้จะบอกกันบอกมาอุดหนุนกันละกัน
โอเคก็
ถ้าอร่อยก็มาอุดหนุนกันละกัน
มาอุดหนุนแล้วกันทุกวันจันทร์กับวันศุกร์
จ้า
กี่โมงถึงกี่โมงนะ
แต่วันวันธรรมดาลูกเขยจะมาขายทานเนี่ย
อ๋อวันธรรมดาก็มาได้
มามาได้วันธรรมดาก็มาได้ลูกเขยจะมาขาย
ลูกเขยจะขายอยู่ฝั่งนี้
เนี่ยขายแถวนั้นแหละ
แถวนี้
ติดกับร้านแกงเนี่ย
อ๋อแถวแถวเนี้ยนะ
ขายทุกวัน มีวันศุกร์กับวันจันทร์นั่นแหละที่ป้าจะมาตรงนี้
ครับ
วันธรรมดาลูกเขยจะมาทุกวัน
อ๋อได้ครับได้เดี๋ยวผมพาคนเดินเที่ยวกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันนะ ก็ ดูด้านขวานิดนึงจำได้ว่าหลายปีก่อนเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ คุยคุยได้นะครับ เป็นไงครับช่วงนี้ช่วงโควิด ช่วงยา นายกยกเลิกการฉีดไปแล้วมั้งนะวันนี้นะ
เงียบ
มันมีปัญหาอยู่เออเขากวน
นั่งฉีดยาเห็น
เป็นไงบ้าง เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ขายขายทุกวันอะไรครับผม วันจันทร์กับวันศุกร์เหมือนกัน ขายดีไหมครับ
ก็ได้เรื่อยๆนะคะ
ช่วงโควิดลูกค้าหายไปเยอะไหม
ก็เยอะค่ะ
เยอะเลยถึงครึ่งหนึ่งไหม ได้อยู่ ป้าลูกค้าหายถึงครึ่งไหม มันจะเป็นมาตรฐานครึ่งหนึ่งเนี่ยแหละนะ <laughs> อ่านี่มีโครงการเราชนะด้วยนะครับ ถ้าร้านไหนไม่มีเป็นเราแพ้ครับ <laughs> แล้วป้าไม่หัดใช้โทรศัพท์เหรอ มันไม่ยากใช่ไหมครับ
มันไม่ยากหรอกแต่ก็เวลาเราจับมันไม่ค่อยได้
อ๋อเอาเอา
เราเล่นเน็ตอะไรบางทีเน็ตไม่ไม่ออกเนี้ยเรา
งงนะ เข้าใจเข้าใจมันยุ่งอยู่นะ
เปิดเน็ตไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมนี่คือปัญหา ไม่เป็นไรครับเก็บเงินสดเนี่ยแหละครับสบายใจ พาเที่ยวดู เดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างในเดี๋ยว ตรงนี้เขาก็ขายหมูขายอะไรนะ สลัดไฮโดสลัดไฮโดคืออะไรครับ
ผักไฮโดรผักเพื่อสุขภาพค่ะ
อ๋อคำว่าไฮโดนี่คือ
เป็นผัก
เราตั้งเองหรือว่ามันมีในในตลาดทั่วไปแล้ว
ตลาดทั่วไปแล้วค่ะ
มีนะมีมานานยัง
ค่ะ มีนานแล้วค่ะ
นานแล้วอ๋อ ลุยสวนโลยอปูปลาทูสี่สิบสลัดไฮโดสามห้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ที่ตลาดเขาว่าตลาดปฐมมงคลเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ร้านนี้ก็จะขายข้าวแกงนะขายข้าวแกง อันนี้ก็ หางหมูกรอบ เมื่อตอนนู้นจะอยู่ตรงนู้นใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าผมก็ต้องบอกกันว่านานๆผมมาเดินเที่ยวสักทีนะวันนี้ก็แวะมาซื้อปลาปกติเป็นพี่สาวมานะครับ อ่าไม่ทราบว่าตั้งแต่ขายมานี่หมูหมูตายไปกี่ตัวแล้วครับ
รู้สึกว่าจะนับไม่ถ้วนแล้วนะ
นับไม่ถ้วนได้ทำบุญให้มันบ้างไหมครับ
ประจำครับ
ประจำนะครับโอเค
ครับผม
ก็น่าสงสารเนี่ยมันก็อร่อยใช่ไหม
ใช่
ก็ใครกินใครกินก็แผ่บุญให้มันด้วยเนาะเอามีมีอะไรจะคุยไหมเดี๋ยวผมจะเดินไปเที่ยวข้างในละ ร้านร้านชื่อร้านอะไรครับ
ป้านิดจ้ะ
ป้านิดมาขายทุกวันไหม
ทุกวันจ้ะ
แล้วแล้วอย่างนี้นี่ อ่าคนก็ไปตัดตัดตัดเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็กินเลย
ไม่
จิ้มน้ำจิ้มอย่างนี้เลย
ใช่
เป็นน้ำจิ้มอะไรที่เขาจะจิ้มกัน
จิ้มแจ่วกับซีฟู้ดจ้ะ
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่
กับน้ำจิ้มแจ่ว
ใช่จ้ะ
ก็มันเป็นหมูหมูภาคกลาง แล้วก็เป็นหมูแบบอยู่บนบกแต่มันก็ไปกับซีฟู้ดได้
ใช่ถูกครับ
ซีฟู้ดนี่ไปได้กับทุกอย่างนะ
ไปได้ทุกอย่างจ้ะ
แล้วแต่คนชอบนะ
น่าใช่
ขอบคุณมากครับขายทุกวันเลยป่ะครับ
ครับทุกวันครับ
จันทร์ถึงไม่มีวันหยุดเลย
พักนี้รู้สึกจะหยุดวันพฤหัสจ้ะ
หยุดพฤหัสโอเค
อ่า
ก็มาได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูร้านต่อไป
ได้
ก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์เข้าเข้าออกออกด้วยตลอดเพราะว่า อ๋อเขาก็มาซื้อของนะ
น้ำจิ้มแยก
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดินเที่ยว ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายรองเท้านะครับขายรองเท้า อันนี้ ขายอะไรครับน้อง
ข้าวเปล่าค่ะ
ข้าวเปล่า อ๋อขอขอแตะนิดนึงนะมันมันจะเย็นๆหรือร้อน
ร้อนสิคะ
อ๋อ ข้างในนี่คือร้อนนะครับในกล่องนี้
ใช่ค่ะ
เปิดให้ดูนิดนึงได้ไหมครับ นี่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 โอ้เต็มเลยอย่างนี้ขายยังไงถุงอะไร
อันนี้แปดบาทเป็นถ้วยค่ะถ้วยละสี่
เป็นถ้วย เป็นถ้วยถ้วยละสี่บาทอ๋อ แล้วลูกค้าก็คือก็ซื้อไปกินกับอาหารพวกนี้
ใช่ค่ะอาหารเนี่ยซื้อมาแล้วก็มา
ครับ แล้วปกติจะเขาจะกินข้าวอันนี้หอมมะลิหรือข้าวสวยธรรมดา
อันนี้ธรรมดาค่ะแข็งหน่อย
ธรรมดา แล้วอันนู้น
อันนี้จะเป็นข้าวกล้องหอมมะลิ
ข้าวกล้อง กล้องหอมมะลินั่นกี่บาทนะครับ
อันนี้สิบสี่อันนี้เจ็ดบาท
อันนู้นสิบอ๋ออันนี้คือจะแพงกว่าหน่อยนึง
ใช่
ต่อต่อถ้วยใช่ไหม
ใช่
สองอันก็คือ
สิบสี่บาท
อ๋อสิบสี่และอันนี้
แปดถ้วยสี่บาท
แปด อ๋อ เจ็ดกับสี่ ครับ โอเคครับใจมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขายทุกวันไหนครับ
ขายทุกวันแหละค่ะ
ขายทุกวันแล้วเอ้ามีมีวันหยุดด้วยไม่ใช่หรอที่นี่
ถ้าวันนัดอ่ะจันทร์กับศุกร์
อ่า
แต่ถ้าแต่เนี่ยขายทุกวันอยู่ตรงนี้
อ๋อถ้าเกิดวันที่ไม่มีนัด
ก็จะอยู่ตรงนี้
ก็จะเหลือแถวนี้แถวเดียว
อ่า
อ๋อ มีขนมโตเกียวด้วยนะโตเกียว แล้วร้านนี้ก็เป็นข้าวแกงครับ
แต่ก็ขายให้หมดแหละ
ร้านของยาม คุยได้นะครับคุยได้นะครับ ไปออก YouTube ครับ YouTube คุยไหมคุยไหม คุยไหมตัวเล็กคุยไหม คุณแม่คุณแม่ใช่ไหม อนุญาตนะเพราะว่าเป็นเด็กอ่าร้านหนูขายอะไรเอ่ย ขายอะไรครับ อ้าวพยักหน้าไม่หลบอะครับ <laughs> พยักหน้าบอกจะคุยไหมฮะ หรอ สรุปจะคุยไหม <laughs> ช่วงโควิดช่วงโควิดเป็นไงบ้างลูกค้าหายไปเยอะไหม
หายเยอะค่ะเงียบมากเลย
ครึ่งหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เลยนะ
เงียบ
และคิดว่าอีกนานไหมกว่าจะพ้นสภาวะนี้
ก็คงจะนานนะคะ
ขายของไว้ในแม่ค้านั่งอย่างเดียวเนี่ย
หรอครับอ๋อจากที่เราเคยทำมาเยอะๆนี้ต้องลดของไปเยอะไหม
ครึ่งหนึ่งอะค่ะ
ครึ่งหนึ่งเลยนะ ใช่ใช่รู้สึกว่าทุกอาชีพเลยถ้าสะเทือนนี่จะครึ่งหนึ่งเลยนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าละไล่ได้ก็หายไปครึ่งหนึ่ง
ใช่
<laughs> แล้วช่วงมีเราชนะคนมาเยอะขึ้นหน่อยหนึ่งไหม
ไม่ค่ะส่วนมากจะไปตามร้านอาหารมากกว่าไม่ค่อยมาสแกนแถวนี้ละ
อ๋อ
ตลาด
ครับผม ครับครับ ขอบคุณมากครับ ก็จะ มีร้านตรงนี้ด้วย มีเสื้อผ้า ให้ดูคร่าวๆนะ ช่วงหลังก็จะเป็นแบบไอ้ตรงนี้จะเป็นที่ประจำของตลาดเขา เสื้อผ้ามือสอง อุปกรณ์โทรศัพท์แล้วก็จะมีร้านค้าของ ตลาดครับ ตรงนู้นเป็นร้านอาหาร อ๋อไปถึงข้างในตลาดนี่ไปถึงข้างในนู่นเลยเหรอครับ
ค่ะแต่ตอนตรงนู้นมันจะเป็นช่วงเช้าเช้า
ช่วงเช้า เป็นตลาดเดียวกันไหม
เป็นตลาดเดียวกันอันนี้มันเป็นนัด
อ๋อคือตรงนู้นจะเป็นตอนเช้าแล้วพอครึ่งนี้มาจะเป็นช่วงเย็นอ๋อใครอยากมาแล้วแล้วฝั่งนู้นเขาจะขายพวกอะไรกันครับ
ก็จะเป็นพวกร้านอาหารแล้วก็เป็นผับ
อ๋อเป็นร้านอาหารและเป็นผับอ๋อมันจะต่อช่วงข้างหลังตรงเนี้ยใช่ไหม ตลาดปฐมมงคลข้างในเนี่ยนะอ๋อ ตอนนี้เขาทำหลังคาตรงนี้นะ ครับขอบคุณมากนะครับ ก็ร้านนี้ก็เป็นพวก อ่าของแบบบำรุงผิวพรรณดูแลผิวพรรณ มีหลายอย่างเนาะ อะอะไรขายดีที่สุด อ๋ออ๋อนี่คนละร้านเหรอ อะไรขายดีที่สุดอะครับ
ก็เป็นพวกแป้งพี่
แป้งทาหน้า
ใช่
กันรองพื้นอะไรเงี้ย
ใช่
อ๋อเขาเรียกว่าพับใช่ไหม
ค่ะ
ครับ โดยมากลูกค้าจะเป็นผู้หญิง
ใช่
ลาลายุคสมัยเปลี่ยนไปเดี๋ยวเดี๋ยวถามถามนิดนึงว่ายุคนี้ผู้ชายผู้หญิงความงามความอะไรเขาเขาเท่าเทียมกันหมดแล้วนะ
ค่ะก็ต้องเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงก็ยังจะอยู่แล้วมีวัยรุ่นผู้ชายเด็กผู้ชายมาซื้อมีไหม
อ๋อก็มีค่ะแต่ส่วนน้อยหนูขายพวกพม่าพี่
อ๋อแถวนี้คนงานพม่าเยอะ
ใช่
แล้วเยอะนี่เยอะแค่ไหนครับ
ตอนนี้มันน้อยลงเยอะอะค่ะพี่
เพราะว่าช่วงโควิดเนาะ
ใช่
ร้านเราก็มีเราชนะด้วย
ใช่
ชื่อร้านอะไรครับตรงนี้เจ๊อะไรครับ
อ่าคุณกุ้ง
อะไรนะ
กุ้งกุ้งค่ะ
กุ้งนะครับกุ้งมากี่โมงถึงกี่โมง
อ่ามาประมาณบ่ายโมง
บ่ายสองอยู่หน้าร้านอะไรเนี่ยหน้าร้านอะไร
หน้าร้านแว่นนะคะ
หน้าร้านแว่น แล้วก็สักคิ้ว
ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับพาคนมาเดินเที่ยวนะครับ ช่อง YouTube ริโชคช่องริโชค ไปกดติดตามได้นะครับ R I C H O K ก็พาเที่ยวชมเพียงเท่านี้มาแวะซื้อปลาแล้วก็เลยเลยมาพาเที่ยวดูตลาดนิดหนึ่งสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวกลับเพียงเท่านี้